ไม่อยากให้ของดีท้องถิ่นหายไป ควักเงินปั้นแบรนด์ KING SQUID หมึกแปรรูปขายส่งกว่า สามสิบ ปี พลิกโฉมการผลิตสู่โรงงานมาตรฐาน พรพันธ์ ภัทรนรากุล หรือที่ชาวปราณบุรี เรียกอย่างคุ้นเคยว่าเจ๊ติ๋ม เจ้าของธุรกิจ เป็นชาวอำเภอปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์โดยกำเนิด เริ่มต้นธุรกิจจากการค้าขายรับซื้อหมึกสดจากชาวประมงมาขายส่งให้โรงงานแปรรูปเพื่อทำเป็นหมึกหยอง กระทั่งเพื่อนที่ทำโรงงานแปรรูปตัดสินใจเลิกกิจการ เจ๊ติ๋มไม่อยากให้หมึกหยองที่เป็นของดีประจำท้องถิ่นต้องหายไปจากบ้านเกิด ตัดสินใจควักทุนซื้อสูตรผลิตพร้อมกับเช่าพื้นที่เพื่อผลิตหมึกแปรรูปเอง นอกจากหมึกหยองแล้วยังเพิ่มเติมทำหมึกแปรรูปชนิดอื่นๆ เช่น หมึกแผ่น หมึกชุบน้ำเชื่อม และหมึกบดส่งขายตามร้านสินค้าของฝากต่างๆ ในท้องถิ่น เจ๊ติ๋มระบุว่าในอดีตผู้ผลิตอาหารทะเลแปรรูปจะทำกันเองแบบบ้านๆ ในครัวเรือน แต่ด้วยการบุกเบิกของ ที วาย เอ็ม Food เป็นหัวหอกพลิกโฉมการผลิตสร้างมาตรฐาน มีโรงงานที่การันตีสะอาดปลอดภัย สินค้าที่ออกมาจะคุณภาพเหมือนกันทุกครั้ง สร้างความเชื่อมั่นให้แก่คู่ค้าและผู้บริโภคได้เป็นอย่างดี จนตลาดเติบโตและต่อเนื่องมาเกือบ สามสิบ ปี โดยเน้นขายส่งให้ร้านค้าของฝากต่างๆ และตลาดค้าส่งในพื้นที่ เช่น ปราณบุรี หัวหิน เพชรบุรี ชลบุรี ระยอง และสมุทรสงคราม อย่างไรก็ตามการเป็นหัวหอกยกระดับมาตรฐานการผลิตของ ที วาย เอ็ม Food นอกจากทำให้ธุรกิจของตัวเองประสบความสำเร็จแล้ว สิ่งสำคัญยิ่งกว่าคือการช่วยสร้างบรรทัดฐานใหม่ให้แก่ผู้ประกอบการธุรกิจอาหารทะเลแปรรูปรายอื่นๆในท้องถิ่น พัฒนาการผลิตของตัวเองขึ้นมาเช่นกัน ส่งผลดีต่ออุตสาหกรรมอาหารทะเลแปรรูปในพื้นที่ทั้งระบบให้เติบโตไปพร้อมกันนั่นเอง